สพฐ.เดินหน้าโครงการตามแนวพระราชดำริโคกหนองนาภาคใต้ ดร.อัมพร พินะสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดารองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นประธานในการประชุมปฏิบัติการโครงการอารยเกษตรสืบสานรักษาต่อยอดตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังในจุดภาคใต้ณโรงแรมไดมอนด์พลาซ่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อมุ่งเน้นการปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนการสอนภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและประยุกต์ใช้ทฤษฎีด้วยการเกษตรให้ผู้เรียนสามารถพึ่งพาตนเองได้นำมาเป็นหลักคิดการบริหารจัดการโครงการและได้รับเกียรติจากพลโทสมบัติธัญวรรณนายทหารปฏิบัติการพิเศษในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร่วมบรรยายพิเศษทั้งนี้สพฐ.จะเดินหน้าโครงการโดยเริ่มจุดแรกที่ภาคใต้มีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดหรือผู้แทนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษารองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่รับผิดชอบผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมคณะวิทยากรประกอบด้วยผู้บริหารคณะครูและนักเรียนจากโรงเรียนปูทะเลมหาวิทยาลัยและศึกษานิเทศผู้รับผิดชอบโครงการทั้งหมดในภาคใต้จำนวนทั้งสิ้น 200 คน และทั้งหมดนี้คือรอบวันทันข่าวสพฐ.สวัสดีค่ะ